ลูฟี่และโซโลอาจทำให้โลกเนี่ยต้องตะลึงจากศึกครั้งนี้ดีจ้าแล้วครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับลูฟี่แล้วก็โซโลรวมถึงกลุ่มหมวกฟางที่ขึ้นมาเป็นจักรพรรดินะครับผมว่าเขาเนี่ยอาจทำให้โลกต้องตะลึงก็ได้นะครับผมจากในศึกครั้งนี้ที่เจอกับคิซารุแล้วก็กลุ่มทหารเรือนะครับผมรวมถึงพวกตัวของล็อบรุจิด้วยจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมต้องบอกก่อนว่าระดับ4จักรพรรดิเนี่ยอย่างน้อยๆจะต้องสร้างชื่อใช่ไหมแน่นอนว่า4จักรพรรดิทุกคนไม่ว่าจะหนวดขาวบิ๊กมัมไคโดแชงคูดนะครับเขาก็สร้างชื่อจนแบบว่าทำให้ทหารเรือเนี่ยหวาดกลัวมานักต่อนักแล้วนะครับผมอันนั้นเนี่ยยุคเก่าก็ว่ากันไปนะครับยุคใหม่เนี่ยก็จะมีแชงคูดนะครับแล้วก็ทางด้านหนวดดำแล้วก็ตัวของลูฟี่แล้วก็องค์กรคอสกิลใช่ไหมแน่นอนว่า3ใน4จักรพรรดินี้เนี่ยเขาเนี่ยได้โชว์ให้โลกได้เห็นแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ทำให้โลกเนี่ยตกตะลึงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของแชงคูดเนี่ยก็ได้โชว์ในมารินฟอร์ดไปแล้วใช่ไหมแล้วก็4จักรพรรดิยุคเก่าที่หลงเหลือมานะครับผมแล้วก็ทางด้านตัวของหนวดดำเองเนี่ยแน่นอนนะครับว่าเขาโชว์ในเหตุการณ์ของกราฟนะครับผมที่ทำให้โลกเนี่ยได้รับรู้ว่ากราฟเนี่ยไปบุกเกาะฮาจิโนสึใช่ไหมแล้วอยู่ๆเนี่ยกราฟก็หายไปนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับว่าถึงแม้ว่าหนวดดำเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ตามนะครับแต่กลุ่มของเขาเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็น4จักรพรรดิใช่ไหมก็ทำให้โลกตกตะลึงมาแล้วนะครับที่ว่าทำให้กราฟหายตัวไปนะครับก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นหรือตายนะครับผมณตอนนี้นะต้องบอกก่อนว่าณตอนนี้นะครับแต่ก็ทำให้โลกเนี่ยได้รับรู้แล้วว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็คือกลุ่ม4จักรพรรดินะก็คือมีเรื่องกับทหารเรือแล้วแหละก็ว่ากันได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับนั่นก็คือองค์กรคอสกิลนะครับองค์กรนี้เนี่ยแค่ก่อตั้งมาเนี่ยโลกก็สั่นสะท้านแล้วนะครับเพราะว่าดันไปตั้งค่าหัวของทหารเรือใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดดูเหมือนว่าไอองค์กรนี้เนี่ยจะเริ่มแผงฤทธิ์มากขึ้นนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยสามารถสังหารนะครับผมทางด้านตัวของพลเรือโททีโบนนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าตัวของพลเรือโทเนี่ยถูกฆ่าตายนะครับผมจากพลเมืองเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้องค์กรนี้เนี่ยยิ่งอันตรายนะครับผมก็เท่ากับว่าทำให้โลกได้รับรู้นะครับแล้วก็ตกตะลึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับองค์กรคอสกิลนะครับแน่นอนว่าคอสกิลเนี่ยก็เป็นองค์กรของบากี้ใช่ไหมที่มีเบื้องหลังคือมิฮอคแล้วก็ทางด้านคอคไดนะครับผมก็คือให้บากี้เป็นหุ่นเชิดแล้วก็เป็น1ใน4จักรพรรดิด้วยนะครับผมเท่ากับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่า3ใน4จักรพรรดินะครับที่เราพูดมาไม่ว่าจะเป็นแชงคูดหนวดดำหรือว่าทางด้านของบากี้นะครับผมหรือองค์กรคอสกิลแต่จะขอเรียกสั้นๆว่าบากี้ก็แล้วกันนะครับผมมันเนี่ยได้มีการมีเรื่องกับทหารเรือแล้วก็ทำให้โลกเนี่ยได้ตกตะลึงถึงพลังของจักรพรรดิแล้วนะครับถึงแม้ว่าทางด้านองค์กรคอสกิลเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์ถึงพลังของจักรพรรดิก็ตามนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่ามันก็เท่ากับว่าตัวมันเองเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิใช่ไหมแล้วก็สามารถทำให้โลกเนี่ยได้รับรู้แล้วนะครับว่าอำนาจทางการเงินของจักรพรรดิบากี้เนี่ย มีอำนาจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถึงทำให้ประชาชนเนี่ยฆ่าทหารเรือได้นะครับผมตรงนี้ก็เรียกได้ว่าโชว์ไปเรียบร้อยและอาจจะรวมถึงมีฮอกแล้วก็คอคดายด้วยนะครับเพราะว่าตัวของมีฮอกเองเนี่ยก็เคยถูกขนานนามนะครับว่าเป็นนักล่าทหารเรือนะครับผมคือแข็งแกร่งระดับนี้เนี่ยก็ต้องทำให้โลกเนี่ยสั่นสะเทือนอยู่แล้วนะครับที่มาอยู่ใต้บังเหียนของจักรพรรดิบากี้นะครับผมถึงแม้ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบนั้นก็ตามนะครับทางด้านแชงคูดไม่ต้องเอ่ยถึงนะครับเพราะว่าเขาได้โชว์ไปตั้งแต่มารินฟอร์ดแล้วแหละเพราะว่าพอแชงคูดไปเนี่ยสงครามมารินฟอร์ดก็จบลงใช่ไหมเพราะว่าแชงคูดขอไว้นะครับนั่นก็จะได้เห็นแล้วว่าศักยภาพของผมแดงแชงคูดนะครับผมหรือว่าจักรพรรดิผมแดงเนี่ยเยอะแค่ไหนนะครับผมแล้วก็หยุดทางด้านอาคาอินุได้อีกด้วยนะครับไหนจะเบอร์ 2 อย่างตัวของเบนเบกแมนนะครับผมก็จะสามารถข่มขู่คิสรุได้อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าโชว์เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางด้านสี่จักรพรรดิหนวดดำเองนะครับผมจากเหตุการณ์ของกราฟเนี่ยก็พอจะทำให้คนหลายคนเนี่ยรับรู้แล้วนะครับว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันก็แข็งแกร่งแล้วก็เป็นตัวอันตรายของจริงนะครับซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีลูฟี่ใช่ไหมหลังจากที่ลูฟี่ขึ้นแท่นเป็นจักรพรรดินะครับก็ยังไม่ได้มีการปะทะนะครับผมหรือว่าปะมือกับทางด้านทหารเรือเลยนะครับผมจนกระทั่งมาอยู่บนเกาะเอกเฮดเนี่ยแหละแล้วก็มาเจอกับพวกคิสรุแล้วก็กลุ่มทหารเรือรวมถึงพวก CP0 ด้วยนะครับผมก็คิดว่าถ้าตัวของลูฟี่นะครับผมพาตัวของเวกาพังออกจากเกาะเอกเฮดนะครับได้อย่างปลอดภัยนะครับโดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าไม่ได้มีใครตายนะครับผมแต่พวกทหารเรือเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือว่าอาจจะพ่ายแพ้นะครับรับรองได้ว่าโลกเนี่ยต้องสั่นสะเทือนแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่มันแอบดักฟังอยู่ก็คือไอ้มอร์แกนใช่ไหมมันก็ฟังเรื่องราวอยู่นะครับผมถ้าลูฟี่โค่นคิสรุได้นะครับผมโลกสั่นสะท้านอย่างแน่นอนเพราะว่าตั้งแต่ศึกที่มหาสงครามมารินฟอร์ดนะครับผมที่พลเรือเอกลงมาสู้รบด้วยเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นพลเรือเอกสู้รบกับใครแล้วก็รู้ผลแพ้ชนะเลยใช่ไหมถึงแม้ว่าทางด้านพลเรือเอกเองเนี่ยก็จะออกมาอยู่นะครับผมเป็นแบบว่าบางโอกาสไปนะครับผมอย่างตัวของฟูจิโทระอย่างเงี้ยมันก็มาในศึกเดโรซ่าใช่ไหมก็ได้สู้กับลูฟี่ไปบ้างนะครับผมแต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับแล้วก็ไหนจะเป็นทางด้านตัวของเรียวคุกิวนะครับผมที่มาที่วาโนคุนินะครับผมอันนั้นเนี่ยก็หนีไปเพราะว่าโดนฮาคิของแชงใช่ไหมก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นทางการกับลูฟี่อะไรมากนะครับผมรวมถึงพวกกองทัพปฏิวัติที่เจอกับไอ้พลเรือเอก2คนนี้นะครับผมต่อสู้กันก็จริงแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นชัดเจนว่าแพ้หรือว่าชนะนะครับผมเพียงแต่ว่ารับมืออยู่เท่านั้นนะครับผมเนี่ยแหละคือถ้าลูฟี่สามารถโค่นคิสรุได้นะครับผมแน่นอนว่าถ้าถามจากผมเนี่ยผมมองว่าโค่นได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าคิสรุเองเนี่ยถ้าถามผมว่าผมมองคิสรุอยู่ระดับพลังขนาดไหนใช่ไหมผมมองว่าอาจจะเกินพวกมือขวามือซ้ายของจักรพรรดินะครับผมแต่ไม่ถึงจักรพรรดิอย่างแน่นอนคือถ้าไคโด อยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมแล้วก็คิงอยู่ฝั่งขวาคิซารุน่าจะอยู่ตรงกลางนะครับคือเหนือกว่าคิงแต่ไม่เท่าไคโดอะไรประมาณนี้นะครับพอเข้าใจกันใช่ไหมผมก็เลยมองว่าลูฟี่เนี่ยน่าจะชนะได้นะครับผมแต่อาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่ลำบากเท่าไคโดก็ตามนะครับแต่อาจจะต้องแบบว่าออกแรงหน่อยอะใช้ภาษานี้ดีกว่านะครับผมและส่วนทางด้านตัวของโซโลแล้วก็ล็อบรุจินะครับผมถามผมว่าเป็นห่วงคู่นี้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีความเป็นห่วงในคู่นี้เลยนะครับผมเพราะว่าระดับโซโลเนี่ยมันระดับมือขวาของจักรพรรดิใช่ไหมแล้วก็โค่นคิงมาแล้วนะครับผมแน่นอนนะครับว่าทางฝั่งล็อบรุจิเนี่ยเอาโซโลไม่อยู่อย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการตื่นของผลปีศาจหรือว่าจะใช้ร่างเทพแบบไหนนะครับโซโลเนี่ยตบคว่ำอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้เนาะผมก็เลยมองว่าถ้าศึกนี้จบลงนะครับโดยที่ไอ้2คนนี้เนี่ยมันชนะทหารเรือระดับหัวหัวนะครับผมอย่างคิซารุแล้วก็ทางด้านนักฆ่านะครับระดับต้นๆของรัฐบาลโลกอย่างล็อบรุจิได้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโลกเนี่ยก็สะท้านแล้วใช่ไหมก็รอดูก็แล้วกันนะครับว่า2คนนี้เนี่ยจะประกาศตัวได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ย2คนนี้ก็รออำเภอเปิดอยู่นะครับผมรวมถึงกลุ่มหมวกฟางทั้งกลุ่มด้วยนะเพราะว่าอำเภอเปิดเมื่อไหร่เนี่ย2คนนี้แจ้งเกิดในฐานะ4จักรพรรดิแบบว่าเต็มตัวทันทีนะครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เหลือแค่ผลงานเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลงานอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับก็คิดว่า2คนนี้นะครับนั่นก็คือตัวของลูฟี่แล้วก็โซโลเนี่ยคิดว่าน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับผมโดยความคิดส่วนตัวนะอันนี้ต้องบอกก่อนและพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวของลูฟี่แล้วก็โซโลนะครับผมว่าเขาเนี่ยจะสร้างผลงานชิ้นแรกสำหรับสถานะใหม่ของเขาได้ไหมนะครับนั่นก็คือจักรพรรดินั่นเองนะครับผมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับผมแต่โดยส่วนตัวเนี่ยเชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับว่า2คนนี้เนี่ยไม่พลาดผลงานชิ้นโบแดงอันนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะมีโอกาสได้โชว์ฟอร์มอีกเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่านะตอนนี้ไอ้พวกมอร์แกนอะไรมันก็ดักฟังอยู่แล้วนะครับก็คือข่าวเนี่ยพร้อมหลุดตลอดเวลานะครับผมเพียงแค่ชนะเนี่ยข่าวก็ว่อนอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับทางด้านลูฟี่แล้วก็โซโลนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนไปเว้ย